เอาเลยครับผมก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยกันด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมครับคือเหมือนก็ไม่หลับครับแต่ว่า วันนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศนะครับเกม Minecraft นั่นเองนะครับผมในเกมในตำนานนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ในโหมด Hardcore นะ โอเค ตอนนี้ผมก็ เราต้องทำอะไรกันก่อนครับก่อนอื่นเราก็ต้องตัดต้นไม้ใช่ไหม นี่เราต้องเปิดนี่ก่อนนะทำไม เปิดเดี๋ยวนะ เปิดเสียงเกม เปิดเสียงเกมมาแล้วเมื่อกี้ไม่มีเสียงเลยครับ เราขุดไม้กันก่อนนะครับตอนนี้เราก็ได้ไม้มาแล้วหนึ่งท่อนนะ อันนี้มันเอาไปสร้างเป็น โต๊ะคราฟได้นะครับ นี่เลยโต๊ะคราฟ ที่ได้ยินเสียงแกะ คือแกะตัวนั้น โอเคก่อนอื่นเราก็ผมคิดว่าวันแรกเราจะ อะไรอะ ฟาร์มไม้ให้เยอะที่สุดก่อนนะครับคิดว่า ทั้งแกะทั้งหมูทั้งไก่เลยเนี่ยว่า มันดูยากนิดนึงนะครับลง shader มานะ ภาพแบบสีปกติหมูไกลๆมันก็เห็นใช่ไหมเห็นเป็นสีชมพู นี่มันเห็นเป็นสีส้มๆมันใช่หมูเปล่าวะ มันคือหมู นะครับมันคือหมู ตรงนี้ก็มีอุ้ยโหเหล็กสบายแล้ว เจอเหล็กตั้งแต่วันแรกเลยครับ ผมมา ดูก่อนนะว่ามันมีต้นไม้อะไร drop หรือเปล่า ต้นไม้ drop นะ ว่าอาจจะโชคดีเจอแอปเปิลนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีแอปเปิลหรือเปล่า เราได้ที่ขุดหินมาแล้ว เก็บได้เหล็กเยอะอยู่นะ ใช้ได้เหมือนกัน แล้วเราจะสร้างในส่วนของ นี่ครับ เตาเผา เราจะมาเผาเหล็กแต่ว่าเราไม่มีถ่านใช่ไหมแต่ผมเห็นถ่านแล้วแหละเอาถ่านมาหนึ่งอันแล้วก็เผาเหล็ก เหล็กมีสองอัน เหล็กมีสองอันเองเหรอ ผม เดี๋ยวนะ shader ที่ผมลงไว้นี่มัน ถือท้อนแล้วมันสว่างด้วยว่ะ เสียงแมวไปเลยครับเนี่ย ถือท้อนแล้วมันสว่างด้วยดูดิทุกคน เจ๋วว่ะ เดี๋ยวเราได้มาแล้ว ว่าตรงนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนะครับ อันต่อไปของเราก็คือ นี่อะไร จะสร้างบ้านตรงนี้ได้นะโหตรงนี้ วิวใช้ได้เหมือนกันนะ สร้างบ้านเป็นตรงนี้ เตรียมนี้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไป ขุดหินเพิ่มนะวันนี้นะ แต่ตรงนั้นแล้วกัน ตรงนี้เรายังไม่ได้ดูเลยนะ เราดูในส่วนใกล้ๆอ่ะ แล้วปะ น่าจะดูแล้วถ้าผมจำไม่ผิดนะ ฟังซ้อนกัน เสียงอะไร ไอ้นี่รู้สึกว่าตอนนี้ผมกำลังเล่นเวอร์ชัน อะไรวะ 1 จุด เท่าไหร่ไม่รู้ในเวอร์ชันใหม่ล่าสุดตอนนี้เป็น 1.20.10 ป่ะผมเล่นตอนนี้นะ เห็นว่ามันมีมาใหม่ เราสามารถเอา ไอ้ copper ไปสร้างเป็น golem copper ได้ กลับบ้านก่อน บ้านก่อนดีกว่าเราสร้างบ้านกันต่อเนี่ยผมนะ สร้างบ้านกันต่อตรงนี้เดี๋ยวนะ ผมจะทำเป็น อย่างนี้ นะ แผงนี้เอาเป็นกำแพงนี้ดีป่ะ เราก็หมดแล้วนะครับหินหมดแล้ว ต้องห้ามหมด นะครับสามอัน มีคนไปขุดหินเพิ่มนะ ว่ารอบนี้เราจะไป เราจะไปที่ด้านหลังเนี่ย เราจะไปที่ด้านหลัง เอาไม้ขาวมา ไม้ขาวตั้งเป็นทั้งหมด เพราะเรามีไม้นี้น้อยกว่าไม้ น้ำตาลนะ เหมือนจะไม่มีเหล็กนะ ไปในเหมืองจริงเหรอวะเนี่ยลงในถ้ำอะไรเงี้ย เฮ้ย หมาป่ามันกัดแกะโอ้โหก็ว่าอยู่ทำไมตรงนี้ผมเห็นเนื้อแกะ โดดใส่นี้มันเจ็บเปล่าวะ เจ็บด้วย แต่ว่า นึกว่าจะมีเหล็ก ต้องมีโล่ก่อนนะตอนนี้นะโล่ผมว่าสำคัญครับ โอเค เอาโล่มาเลยครับ เราต่อสู้กับ skeleton ไม่ได้ครับถ้าไม่มีโล่อะ อาจจะต้อง ทำฟาร์มก่อนนะครับ ฟาร์มก่อน กินเนื้อซอมบี้ก่อน ไม่ไหวไงก็กินเนื้อซอมบี้ก่อนนะครับ เต็มก่อน พักก่อน มอนมันก็เกิดนะ แม่ monster มันเกิด ตรงนั้นมี creeper หวังว่าจะไม่มีซอมบี้ เดี๋ยวตายเลยวะ เด็ก เจอแล้ว หวังว่าจะมีมากหน่อยนะเพื่อนนะ กำลังต้องการเลยวะ มีกี่อันเนาะแต่มีอันเดียว เดียว เราตอนนี้2อันตอนนั้นว่าตอนนี้ก็มี4อันเดี๋ยวนะตรงนู้นแม่งเป็นไปได้เหรอวะเนี่ย ว่าก็ไปได้ครับ งั้นพาวเดอร์มา ไปได้ ได้หมดเลย ฝั่งนี้ก่อนนะครับฝั่งนี้ใกล้กว่า มีอะไรหรือเปล่า ไปด้วย เชื่อมกับสักที่หนึ่ง ถ้ำนี้นะผมคิดว่า ไป อะไรเราลงไปดูข้างล่างกันต่อ กลับมาเชื่อมจริงๆด้วย กับห้องโถง ตรงนี้โอเค นี่เป็นทางที่เรามาเนี่ย ทางนี้เป็นทางที่เราเฮ้ย เฮ้ย ไปถือทอสแล้ว แม่งไปวางทอสเฉยเลย เปิดทำงานแทนเรา เราก็เหลือเยอะเลย หมดตอน3 วิ ตั้งอีกตัวนะข้างล่าง เอาปะ ขึ้นดีๆครับ เอาหมาป่ามาเป็นเพื่อนได้แล้วเด็ก ไปเลย ขอดูหน่อยดิ เซอร์เวย์ก่อน ไว้ดีอย่างเงี้ย ได้ครับพูดไปก่อนเลย ว่าน่าจะเพียงพอแล้วนะครับตอนนี้นะ ผมจะกลับไปหาในส่วนของที่ขุด เหล็กแล้วก็ที่ตักน้ำแต่ผมจะเริ่ม ปลูกผักก่อนนะ เพราะว่ารู้สึกว่ากับข้าวเรามีน้อยนะ ว่าที่ตักน้ำ เบ็ดตกปลาทำได้แล้วนี่ ตกปลา ขุดแล้วต่อไปเราต้อง เผาเนี่ยว่ะเผาเนื้อก่อน วางไว้ก่อนโอเค ใช้ได้เนี่ยนะ จับวัวดีกว่า เพราะว่าวัวน่าจะสำคัญกว่าเนี่ย ตอนนี้นะวัวมันสามารถแบบว่า สามารถเรียกว่าไง มันทำ ชุดเกราะหนังได้ครับ ตอนนี้นะ เรายังไม่มีชุดเกราะหนังเลย สร้างไงวะ ว่าผมดูรั้วก่อนนะผมลืมวิธีสร้างรั้ววะ สร้างเหมือนเองโอเค เอาสัก 6 อัน ร้อย จะมาสร้างรั้ววัว ไว้ตรงอันนี้เป็นฟาร์มใช่ไหม แล้วกัน เราก็ต้องหาวัวก่อนผมจำได้ว่าเห็นวัวอยู่ นั้นวัวปะ วัวหรือหมูวะ ไม่อยู่บนเขาฝั่งขวามือครับ แล้วไม่เห็นอยู่ โอ้มัน นี่ปะตามไหมเนี่ยเหรอ เที่ยวเหรอ กันเยอะๆสิ เห็นว่าใช่ใช่ครับ ไม่มามามากุ๊ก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  กุ๊ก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 เรียกวัวแม่งเรียกกุ๊กกุ๊กเหรอวะ ไม่ใช่ครับเรียกวัวไม่รู้เรียกไก่มันกุ๊ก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 ครับ เรียกวัว ยังไงวะ มาไปมาไปมา เรียกว่าการล่อสัตว์แบบสติ นะ เสร็จ ผมลงมอด แครี่วะ มอด ไม่ได้ลองไม่เสียงซอมบี้อะไร ที่ แพ้มาด้วยหนึ่งตัวนะ แพ้เหล็กแก่ แพ้มาบอล ที่เราต้องการนั้นต้องแก่ตัวนี้มา เดี๋ยวเราก็จะให้มัน ผสมพันธุ์กันนะ ก็จะออกลูกมาให้เรา เสร็จแล้ว ก็ แบ่ง ก็ไปเลย เลยแม่ นี่เป็นกระจกแบบหลวมๆนี่กระจกแม่งไม่เหมือนกันว่ะ จะเอาตรงห้องนี้เป็นกระจกแบบเต็มแผ่นไปเลยวะ ไปเลยไหม ว่าแบบนี้มันสวยกว่าแบบเล็กๆนะ ตอนเดินขึ้นมาผมอยากให้มันแบบ เดินเข้าไปถูไม่ได้ ไงดีวะ เดี๋ยวค่อยว่ากัน ก็สำหรับเกม Minecraft ในครั้งนี้ผมก็ขอตัวลาไปเท่านี้ก่อนแล้วนะครับถ้าเห็นชอบก็ลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยแล้วกันครับผม แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ครับวิดีโอในวันนี้ก็สวัสดีครับ